สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็สิพามายามลอบคือเก่านะครับผม ซึ่งน้ำก็ลงแฮง บ่รู้ว่าสิถืกหรือบ่นะครับ
อ๋อ หมอนี่
ซึ่งลอบเฮาก็ใส่ไว้สี่หลังนะครับ
นี่ มาลองยามใบผงชูรสลองเบิ่งนี่ บ่ได้มัดเชือกไว้แหม เอ้า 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 คือคิงทางมึงเนาะ ซื้อได้บ่ ซื้อได้ เสียไปกัน โอ้ย ได้เลยนี่ ซื้อได้แล้ววะ
หลังนี้เฮาใส่ใบผงชูรสไว้นะครับ ก็บ่รู้ว่าสิมีโตหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นหน้ามันสิใส่ใบผงชูรสนะครับ แต่ว่าก็เอามาทดลองเบิ่งนะครับ ถ้ามีปลาขาวอีไทยก็น่าจะเข้านะครับ มีอยู่บ่
คอตัวนึงตายทิพย์เลย
โอ้ ปลาค่อเข้านะครับ แต่ว่าตายแล้วนะครับ นี่ปลาค่อตัวหนึ่งนะครับ ตาย
เอาไปใส่ทิ่มไปเอาใหม่
หนึ่งแต้มนะครับผมมื้อนี้ หลังนี้ใส่ใบผงชูรสไว้นะครับ
นี่ปลาค่อจนเข้าใบผงชูรส
เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกหลังหนึ่งนะครับผม เอาครับ หลังนี้ย้ายนะครับ ย้ายมาใส่หม่องใหม่นะครับ หม่องนี้ปลาตองกายขึ้นดูๆ นะครับ ก็เลยเอาย้ายมาใส่นะครับ เพราะมันขึ้นอยู่นี่ตลอดนะครับ ปลาตองกายตัวนี้นะครับ ก็เลยต้องเอาลองมาใส่เบิ่งว่ามันสิถืกหรือบ่นะครับ
ยืนอยู่หั่นน่ะ มาแม่
บรรยากาศครึ้มๆ ครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าฝนบ่ตกนะครับ
โอ้ย อาจารย์บิ๊กมา เอา เอา
บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม เมื่อคืนฝนตกรินนะครับ บ่แต่สิตกแฮงนะครับ ตกค่อยๆ
มองเป็นแปลนบ่ขึ้นแล้วบิ๊กเอ้ย
บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีครับผม
มาละ ฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับผม นี่นะครับ หลังต่อไปอยู่ในนี่นะครับ
มันก็ทับคือกัน แต่ว่ามันทับบ่ล่ะ ทับมัน เล่นเลย
ดินพังลงนะครับตัวนี้
ใช่ ฟังเห็นครับ
เป็นดินทรายครับ มันก็เลยบ่ทนทานนะครับ
โอ้ย ได้ครับ เอาออกนี่ โอ้ย ถือกระเตาเว้ย
เต่าเข้า
เอาไปขอเลขอยู่บ่ เออ
ดินทรายพังทับนะครับ เต่าเข้า เต่าน้อย เดี๋ยวทำการเอาดินออกนะครับผม เดี๋ยวไปรอดูหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่นะครับ ลุ้นเอาเด้อครับผม มักตัวใด
ทางนี้เต็มจุ่มปุ่มเลย
เต่าน้อยกับเขานะครับ ส่วนหลังนี้ ดินทรายพังลงมาทับเบิดเลยนะครับ ทับแบบปิดสนิทเลย
นี่คือมาถือกันเนี่ย <laughs>
ยังสิเข้าได้ครับลักษณะนี้นะครับ ทับแบบปิดสนิทเลยนะครับ ทับแบบปิดเบิดเลยนะครับ
ว่ามันหักไปแล้วบ่วะ โอ้ จะออกแน่เลยบาด
แพดแหลดเลย
สอบหักเบิด
เปแอดเลียดรอบก็ได้ดินทรายพังทับครับผม เดี๋ยวทำการกู้รอบนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ นี่นะครับสภาพรอบ หักเบิดนะครับ ดินทรายพังทับนะครับผม
หลังสุดท้าย
หักเปียดเหลียดเลยครับผม เอาละครับผมเดินทางมาถึง หลังสุดท้ายนะครับ หลังแห่งความหวังเลยครับหลังนี้
ที่ดี ความหวังของหมู่บ้านคือว่า ที่มิดเนี่ยความหลังความหวัง หนึ่งตัวเห็นหนึ่งตัว ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ใครอยู่ใครก็บ่ถืออยู่ หลังนี้ก็ถือตัวหนึ่งนะครับผม
ไม่แต่ป่าเดียวเดียวนี่
หลังนี้ถือ3ตัวนะครับ เป็นปลากระสงทั้งเบิดเลยนะครับ3ตัว นี่ครับ3ตัวนะครับ มื้อนี้ก็ได้สี่ตัวนะครับ เป็นปลาข่อตัวหนึ่ง ปลากระสงสามตัวนะครับ ได้ป่นอยู่ครับ มื้อนี้
สาเหตุปลาบ่เข้าน้ำลงคักเลย มีแต่ปลาเดียว
สามแต้ม แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ
ตัวนี้คือสิติดกับหัว
เอาใส่แหน่ นี่นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้สี่แต้มนะครับ หมานเลยครับมื้อนี้ สี่แต้มครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ สิพาไปหากินอีหยังนะครับ เดี๋ยวติดตามไว้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับผม ขอบคุณครับ